เอ้ย yo what's up ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel BBQ Gamer กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Pokemon All-Rounder ที่เพิ่งมี skin หรือว่าชุดใหม่แจกมานั่นก็คือ Tsareena นั่นเองนะครับสำหรับ Tsareena ในชุดนี้ก็จะมีชื่อว่า Sacred Style Tsareena นะครับผม ซึ่งชุดนี้มันก็เป็นป้ายเขียวนะ จะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมครับ จะมีแค่รูปลักษณ์สวยๆให้ดูนะครับผม ก็จะมีมงกุฎใบไม้นะ แล้วก็มีโซ่ที่เอวของเขานะครับ แต่ Tsareena เนี่ยขนตางอนทุกชุดเลยนะ ขนตานี่เป็นเอกลักษณ์มากเลยสำหรับโปเกมอนตัวนี้นะครับ งอนเชียว โอเค move แรกที่ผมจะนำมาเล่นวันนี้ก็จะมีชื่อว่า Stomp อันนี้นะครับ เมื่อเรากดใช้เราก็จะกระทืบพื้นแล้วก็สร้าง damage ให้กับศัตรูที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับผม และเมื่อความสามารถติดตัวของ Tsareena ทำงาน การที่เราใช้ move นี้ไปมันจะฟื้นฟู HP ให้กับเรานะครับ อีกอย่างหนึ่ง move Stomp เมื่อเราทำการโจมตีใส่ศัตรูนะฮะศัตรูพวกนั้นมันก็จะติด mini stun เล็ก ๆ ด้วยนิดนึงนะครับ ส่วนอีก move หนึ่งก็จะเป็น Top Kick อันนี้นะฮะเราก็จะพุ่งเตะใส่เป้าหมายแล้วก็สร้าง damage ในระยะที่กำหนดนะครับและระหว่างทางที่เราเตะไปเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่อยู่นะครับ มันจะสร้าง damage ไปเรื่อยๆ แล้วก็ slow ศัตรูนะครับผม move อันนี้ถ้าเกิดว่าความสามารถติดตัวของเขาทำงานเนี่ยมันจะสร้างเกราะให้กับเราประมาณนึงนะ จัดว่าเป็น move ที่ทำให้ Tsareena เนี่ยมีความอึดแล้วก็ถึกมากๆเลยนะครับ แต่มันต้องใช้ให้ถูกจังหวะจริงๆนะ ซึ่งมันก็ใช้ค่อนข้างที่จะยากด้วยครับไอเทมสำหรับตัวนี้ผมก็จะจัดเป็น Attack Weight Focus Band แล้วก็ Weakness Policy นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นแล้วก็คอมโบเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เมื่อ Tsareena เลเวล 6 มันจะมีขีดอยู่ใต้ HP เห็นไหมครับ ขีดดำๆใต้หลอดเลือดนะ เมื่อเราโจมตีปกติครั้งที่ 3 เนี่ย มันก็จะเป็นการเก็บขีดตรงนี้ขึ้นมา 1 ขีด 1 เกจนะครับผม มันก็จะมีการเก็บขีดแบบนี้นะครับ เป็นเกจของ Tsareena นะ เกจอันนี้มันจะอยู่ต่อเนื่อง มันจะไม่หายไปนะครับ หรือไม่ก็การที่เราใช้งาน move ต่างๆ เกจอันนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับใช้งาน move ครั้งหนึ่งเนี่ยเกจมันก็จะเพิ่มขึ้น 1 ครั้งนะครับผม และเมื่อเกจตรงนี้เต็ม 3 เกจนะครับ เราสามารถใช้ move ฟรีๆได้ 1 ครั้งนะฮะ 2 3 เกจเต็มจะสังเกตว่าที่ move ของเรามันจะเป็นสัญลักษณ์แวบๆสีทองๆนะครับ เราสามารถจะใช้ move Stomp หรือว่า Top Kick ก็ได้นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดตอนที่เกจเราเต็มเนี่ย เราใช้ Top Kick ไปนะครับ ตัวเราก็จะได้เกราะขึ้นมานะครับ แบบนี้เลยนะนี่เกราะมันก็จะเพิ่มมาแบบนี้นะฮะ ระหว่างที่เกจมันยังไม่เต็ม 3 เกจเนี่ยมี 1 เกจหรือว่า 2 เกจเมื่อเราใช้ Top Kick มันจะไม่เพิ่มเกราะนะครับ หรือว่าเราใช้ Stomp มันก็จะไม่สามารถดูด HP มาได้นะครับ ลองให้เห็ดตัวนี้โจมตีมานะฮะ เราใช้ Stomp ดูHP จะไม่เพิ่มครับ HP มันจะเพิ่มตอนที่เกจที่ 3ทำงานแล้วแบบนี้นะครับ แต่เกจที่ 3 มันจะมีระยะเวลานับถอยหลังด้วยนะครับ นี่แบบนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ Stomp ช่วงนี้นะ HP จะเพิ่มมานะครับเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับผมและเราใช้ Top Kick เกราะก็จะเพิ่มมาครับเพิ่มขึ้นมานิดนึงเหมือนกันนะแต่ว่าเกราะเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะฮะใช้ในยามคับขันได้นะครับจังหวะที่เราเลื่อนน้อยๆถ้าเราดวลกับศัตรูเนี่ยเราใช้ Top Kick ตอนที่เกจมันครบ3ครั้งเรามีโอกาสที่จะชนะศัตรูได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับเรื่องเกจแล้วก็ combo เริ่มแรกก็จะมีประมาณนี้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วการที่จะเดินไปแต่ละที่เนี่ยให้เรากดใช้ move ไปให้มันมีเกจ2ครั้งเป็นอย่างน้อยแบบนี้นะครับผมเหมือนผมจะไปข้างล่างใช่ไหมเราก็ใช้ move ไปก่อนครับให้มันมี2เกจแบบนี้ครับเก็บไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดว่าเจอศัตรูนะครับเราก็จะสามารถใช้ move โจมตีได้สูงสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่4ครั้งนะครับถ้าเกิดว่าเรามี2ขีดแบบนี้ใช่ไหมเราจะใช้ move ได้3ครั้งแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาโจมตีไดโนเสาร์นี้ครับ พุ่งไปเราก็สามารถ stomp ได้2ครั้งแบบนี้นะครับผมโอเคการใช้งาน combo เซตแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะและการที่เราจะใช้งาน move ติดต่อกัน4ครั้งเนี่ยมันต้องทำแบบนี้ครับผมเก็บเกจไว้2เกจแล้วก็โจมตีปกติไป2ครั้งให้มันได้2ขีดแบบนี้นะฮะเราจะสามารถใช้ move ได้ทั้งหมด4ครั้งด้วยกันนะครับโอเคเรามาดูกันนะครับ1 2 3 4แต่ว่ามันจะมีการคั่นกลางซึ่งจะเป็นการโจมตีปกตินั่นเองนะครับ Top Kick Stomp ตีปกติ Stomp Stomp โอเคประมาณนี้นะครับหรือไม่เราอาจจะใช้แบบนี้ก็ได้ครับ Top Kick Stomp ตี Stomp แล้วก็ Top Kick หนีมาครับแบบนี้นะฮะหรือไม่เราจะใช้แบบนี้ครับ Top Kick Stomp 2ครั้ง ตีปกติแล้วก็หนีออกมาครับผมแต่ว่าแบบนี้มันมีโอกาสที่ move มันจะหลุดค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าการโจมตีปกติของเราเนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่นานครับมันจะมีโอกาสที่มันจะหายไปนะฮะเกจ boost อันนี้นะครับสีขาวเหลืองๆส้มๆเนี่ยนะฮะ Top Kick Stomp Stomp ตี Stomp อีกทีนึงประมาณนี้ครับผม2เซตหลังที่ผมทำให้ดู combo นี้นะฮะมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยโจมตีโดยใช้ move ทั้งหมด4ครั้งด้วยกันนะครับซึ่งก็เป็น combo สูงสุดของ Tsareena แล้วนะเล่นตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะยากครับต้องสังเกตทั้ง move ของเรา skill ของเราแล้วก็จุดที่มันสะสมเกจนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเอา Tsareena ไปเล่นให้ดูนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมก็เล่นตัวนี้ยังไม่เก่งสักเท่าไหร่นะครับไม่เก่งเท่าที่ควรนะเพราะสำหรับผมผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล่นยากตามที่ผมบอกเอาไว้นะครับก็เลยไม่ค่อยได้หยิบตัวนี้มาเล่นสักเท่าไหร่แต่มีน้องๆบอกมานะครับว่าให้เล่นสอนเล่นตัวนี้ให้ดูหน่อยแล้วก็อยากดูชุดใหม่ของเขาด้วยนะครับ จัดมาเลยครับไอเทมก็ตามนี้นะฮะ battle item ก็เอาเป็น X Speed ไว้วิ่งหนีละกันนะครับผมหรือไม่ก็วิ่งเข้าใส่ศัตรูนะเกมนี้ผมก็จะไปเลนบนนะครับสำหรับตัวไหนที่เราจะเล่นเป็นสายเก็บ stack เนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปเลนบนดีกว่านะส่วนมากถ้าเกิดว่าโดน gank เนี่ยเขาจะนิยมไป gank กันเลนล่างนะครับเพราะว่ามันมีเต่านั่นเองซึ่งถ้าเลนล่างเราได้เปรียบเราก็จะมีโอกาสได้เต่าสูงนะครับ โอเคเรามากับปู ไปครับ ยาวไป ยาวไป ดังไปก่อนครับดังไปก่อน โอ้ไม่ได้ ไม่ได้ถอยเลย ถอยเลยโอ้โหตาย โอ้ ลาดไม่ได้นะครับตายเลย เอาใหม่ครับ มันกลับมาพอดีนะ ต้องเอากบนี้แล้วอ่ะ เรียบร้อยครับ สวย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  ด้านบนโอ้ my god จัดมัน ถอยถอยถอยวะถอยวะ ไม่ไหวฮะ วีโนซอใช่ไหม โอ้เข้ามาเต็มเลยครับ เข้ามาแก๊งนะ ถอยมาถอยมาถอยมา โอ้ my gosh เขามาแก๊งกันนะทุกคน เรียบร้อยครับผม ไปดังก่อนไปดังก่อน โอเค โอเค3 stack ครับ ถอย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  ถอยถอยถอย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เอามันดิ อุ้ย ต้องจัดแล้วว่ะต้องจัดแล้วว่ะพวก ต้องจัดแล้วว่ะพวก ต้องจัดแล้วว่ะพวกอย่าให้เราโหด อย่าให้เราโหดขึ้นมาอย่าให้เราโหดขึ้นมา ไป โอเคบิเซ่เขาหิวให้ผม เขาหิวให้ผมครับเขาหิวให้ผมครับ เรียบร้อยดีครับ3 stack แล้วฮะ โอ้โหถอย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 เอาไหมอ่ะ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะไปครับ เอาโลตอมก่อนดีกว่าฮะ มา ไปฟาร์มก่อนฮะ ฟาร์มก่อน กบเข้ามาเฝ้าแล้วไปครับ จัดไปพวก4 stack แล้วเปล่า4หรือเปล่า ไป บับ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  โอเค จัดไปพวก เรียบร้อยครับกบโอเค5 5ว่า6แล้ว โอ้โหไม่ตาย มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ มาดิครับ ไปไปไปเล่นล่างต่อครับ ช่วยเล่นล่างต่อ โอ้ my gosh ไปฟาร์มก่อนฮะ เพื่อนเราไม่มีใครฟาร์มเหรอ เฮ้ย โอ้ ฟาร์มเบา ไม่ฟาร์มผมฟาร์มนะ <laughs> 5ว่า6 stack แล้ววะจำไม่ได้อีกแล้วไป เฮ้ยกบมาว่ะเฮ้ยกบมาว่ะพวก จัดไปพวก เอาปีกาจูยังไงครับ ปีกาจูยังไงครับเนี่ย เอาเคว้งมีคนเคว้งมีคนเคว้ง <laughs> เรียบร้อยครับผม กลับก่อนนะฮะเต่าจะเกิดครับ มีคนเคว้งมีคนเคว้ง มาเร็ว เอามันก่อนดีกว่าเอามันก่อนดีกว่าครับ เอามันเอามัน เอามัน เอามัน จัดมันก่อนดิจัดไอ้นี่ก่อน โอเคสวย สวยครับไป ไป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 พึ่งกองนี้ขอพึ่งกองนี้ขอ โอเคเฮ้ยปิกาจูหนูหลง หนูหลง หนูหลงเหรอ ได้ข่าวว่าหนูหลงเหรอ อุ้ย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  <laughs> ใช้อยู่ไหนหนีวะ ไป โอ้มังกรมังกรนะครับ มังกรนะครับ โอ้โหมันได้เปรียบว่ะมันอยู่กลางงั้นอ่ะ โอ้ ทำไมเขาไม่ฟาร์มเลยอ่ะ โอเคฟาร์มแทนก็ได้ฮะ ทำไมเลนบนมันมีประเด็นบ่อยจังวะ จัดไปดิพวก โอ้ my god ถอยก่อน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  จัดไปโอ้โหหนูเหลือง ไอ้หนูเหลืองมันอยู่ไหน กี้ผมจะอยู่ไหนไม่ติดนะฮะมันติด โล่ของแฮปปี้นัท บิซซี่นะครับผม โอเคได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่กันได้อยู่ฮะ ตัวฟาร์มของเราไม่ค่อยฟาร์มนะ โอ้โห <laughs> น่าจะมือใหม่หรือเปล่าครับเซราล่านะ เอาเรียบร้อยนะนั่นน่ะ เรียบร้อยนะนั่นน่ะ ทำอะไรครับเนี่ย โอ้โหมันตายยากมากเรียบร้อย ไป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  เรียบร้อยอย่างนี้ฮะ สวยครับ ไป ดูเหลืองใช่ไหม โอเคเอาเซฟโดสดิ สวยครับสวย สวยเวโนซอร์ครับผม ไปไหนครับเนี่ยไปไหนครับเนี่ยไม่ไปอะพวกไม่ไปอะพวก ไม่ไปอะพวก โอ้โห หนูเหลืองหนูเหลืองก็จะตายครับ ไม่ไปอะพวก ไปไหนครับปิกาจู ถอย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  ดังทันครับผมทัน จัดมันจัดมันจัดมันถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เอ้าบิซซี่มา ไหวอะพวก เอาเหรอ มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เอาจัดก็ได้ครับจัดก็ได้ แล้วก็ไม่ได้ดังอะครับ ก็ไม่ได้ดังอะบอกเลย เอามันดิเอามันดิ เอามันดิเอามันดิ <laughs> โอ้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  เรียบร้อยดิ ก็เรียบร้อยหมดดีครับ เรียบร้อยหมดดีครับ เล่นกับใครไม่เล่น ก็เล่นกับใครไม่เล่นนะครับ บอกเลย <laughs> โอ้ยอย่างมัน เกมนี้อย่างมันของโม Tsareena อยากจัดนะครับผมแต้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 ม ยาวไปพวก700เลย ยาวไปพวกเรียบร้อยครับกดไลค์ไปหน่อย กดไลค์ไปหน่อยนะฮะ สกอร์ผมทำไปได้158นะครับ MVP rating ก็ยาวๆสูงๆไป87นะครับ kill ไปทั้งหมด17ตัว assist ไป4ครับผมอย่างโหด <laughs> ผมไม่คิดเลยว่าตัวผมมันจะเล่นได้ถึงขนาดนี้นะครับผมเป็นคนที่หยิบ Tsareena มาเล่นไม่ค่อยบ่อยด้วยจริงๆนะครับผม oh my gosh damage 103,000รับ damage 62,000 recover ไป 26,000จัดจัดเลยสุดจัดมากครับเกมนี้นะ <laughs> นี่ผมมีหลักฐานให้ดูเลย เล่นไปทั้งหมด 8 ครั้งนะครับ อัตราชนะก็ 50% นะ สงสัยเกมนี้มีฮึดว่ะ สอนน้องๆเล่นแล้วก็มีฮึดครับผม ความเก่งมันครอบงำผมไง <laughs> โอเคสำหรับ Tsareena มันก็จะมีการเล่นประมาณนี้นะครับ เราต้องคอยสังเกตทั้งเกจพลังของเขาแล้วก็ cooldown ของ move 2อย่างนี้นะครับ ต้องให้สัมพันธ์กัน มันเล่นค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นเป็นจริงๆ เล่นเก่งจริงๆเนี่ยตัวนี้มันโหดมากๆเลยนะครับ หลังจากที่ patch ก่อนๆหน้านี้หลายๆ patch มาแล้วมันโดน nerf ไปนะครับ ตัวนี้มันก็มีความเก่งที่ drop ลงมานะ แต่ว่ามันก็ยังมีความโกงอยู่นิดๆนึงนะครับ โอเค ถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่นะฮะ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ครับ